ไคออน ตอบคำถามความแตกต่างระหว่างคู่ชีวิตกับคู่แฝดจิตวิญญาณ วลีของเพลโต เมื่อคนใดคนหนึ่งได้พบกับอีกครึ่งหนึ่งของพวกเขา ซึ่งเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่แท้จริงของตัวพวกเขา และไม่ว่าจะอยู่ในฐานะคนรัก เยี่ยงคนหนุ่มสาวหรือคนรักในรูปแบบอื่นๆก็ตาม ทั้งคู่จะหลุดหายเข้าไปในความมหัศจรรย์ของความรัก ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและความเข้าอกเข้าใจในกันและกันอย่างลึกซึ้ง จนใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่สามารถหลุดออกนอกสายตาของกันและกันได้ ซึ่งฉันคงพูดได้แค่เพียงว่าไม่เว้นแต่วินาทีเดียว คำถาม คุณจะช่วยอธิบายความแตกต่างระหว่างคู่ชีวิตกับคู่จิตวิญญาณ ทวินเฟลมได้ไหม ไคออน ทวินเฟลมและโซลเมทจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของพลังงาน แต่มีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกัน โซลเมทจะเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในชีวิต ซึ่งอาจไม่เป็นไปในรูปแบบโรแมนติก หากตกอยู่ในสถานะที่เป็นแม่กับลูกสาว หรืออาจเป็นคนสองคนที่ไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือด แต่เป็นทีมเดียวกันไม่ว่าจะพบกันด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่โอกาสที่จะเป็นไปในแบบโรแมนติกก็มีเช่นกัน ฉะนั้นโซลเมทจึงเป็นพลังงานที่เกื้อกูลหรือเป็นหุ้นส่วนชีวิตของกันและกัน ส่วนพลังงานของทวินเฟลมนั้นเป็นพลังงานที่สะท้อนจากกระจกเงาของคุณเอง คู่ทวินเฟลมจะมีความมุ่งมั่นที่จะคอยตามหาส่วนที่เป็นอีกครึ่งหนึ่ง ด้วยความรู้สึกที่โหยหา ฉะนั้นพลังงานของคู่ทวินเฟลมนั้นจึงไม่เข้าประเด็นของการเป็นหุ้นส่วนเหมือนอย่างโซลเมท แต่จะมีพลังงานของการรวมตัวกัน เพื่อเติมเต็มในเจตจำนง หรือวัตถุประสงค์ที่ขาดหายไปเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โซลเมทอาจเป็นหุ้นส่วนที่ดีของชีวิต แต่อาจไม่ส่งผลเหมือนคู่ทวินเฟลมที่มีวัตถุประสงค์อยู่เบื้องหลัง ที่ต้องขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย ฉันขอยกตัวอย่างในโลกแห่งความเป็นจริง อดีตผู้นำของคุณ โรนัลด์ เรแกนมี โซลเมท ชื่อแนนซี่ แต่ผู้ที่ค้นพบโครงสร้าง ดี เอ็น เอ อย่างวัตสันกับคริก เป็นคู่ทวินเฟลม เพราะคู่ทวินเฟลมจะอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ซึ่งทำให้พวกเขามองเห็นภาพรวมใหญ่ในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จร่วมกัน การอยู่ร่วมกันของโซลเมทนั้น ก็เพื่อความสุขและความสะดวกสบายในระหว่างมีชีวิต แต่สำหรับทวินเฟลมนั้นจะอยู่ร่วมกันเพื่อให้บรรลุบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถทำคนเดียวได้ ซึ่งเมื่อใดที่การพบกันของคู่ทวินเฟลมเกิดขึ้น จะรู้สึกได้อย่างชัดแจ้ง โดยไม่ต้องตั้งข้อสงสัยแต่อย่างใดเลย ส่วนอันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่ฝนเองเป็นผู้อ่านคลิปเสียงนี้นะคะ soulmate ก็คือผู้ที่เรารักมากจนถึงขั้นแต่งงานกัน ก็คือมีแนวความรักแบบโรแมนติกนะคะ ส่วนทวินเฟลมจะเป็นส่วนเติมเต็มของเรา ซึ่งเราจะตามหาและเราจะสามารถรับรู้โดยสัญชาตญาณได้เมื่อเราได้พบเจอตัวตนอีกคนหนึ่งของเรานะคะ